สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะจะไม่ได้อยู่ในช่องของบีมนะ จะอยู่ในช่องน้องใหม่ของบีมเองก็คือน้องแนนนะคะหนึ่งในทีมงานอิดอีซูซุค่ะ วันนี้บีมจะพาน้องแนนมาแนะนำตัวด้วยเนาะแล้วก็มารีวิวรถคันข้างๆบีมคันนี้สำหรับตัว X Series นะคะ เดี๋ยวยังไงให้น้องแนนแนะนำตัวกันค่ะ ว่าเป็นใครยังไงไป
สวัสดีค่ะ แนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ
อ่า
วันนี้พี่บีมเรามารีวิว X Series
ตัว X Series ใช่
คันนี้เป็นสีดำนะคะ
ค่ะ คันนี้สนนราคาเท่าไหร่น้องแนน
ราคาคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ในสีดำ
อืม
ถ้าเกิดว่าสีขาวมุกจะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะพี่บีม
โอเค คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นเกรด
อ่า
Z เกียร์ออโต้ค่ะ
ใช่ คันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าที่ชอบแบบสายแต่งเนาะ
ใช
สายแต่ง่แล้วก็ออปชันเนี่ยต้องพูดว่าจัดเต็ม มีโลโก้พิเศษให้ด้วย
ใช่พี่บีม
ด้านหน้าเลยน้องแนนพามาดู
ใช่
อ่า
ข้างหน้านะคะ โลโก้อีซูซุจะเป็นสีแดง
ทูตรงนี้ก็จะเป็น two-tone เนาะแบ่งเป็น
อ่า
piano black ข้างบน อ่า แล้วก็เป็นสีตัดแดงนะคะ ด้านล่าง
ส่วนข้างบนนะคะ จะเป็นสติกเกอร์ตัว X Series นะคะ จะมาในสีเทา
ถัดมาน้องแนนเรามาดูที่ตัวล้อกัน ฝั่งนู้นเลย
ได้เลย อ่า
ล้อเป็นขนาดเท่าไหร่เอ่ย
ล้อตัวนี้จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ จะเป็นสีดำ แล้วก็ตรงกลางจะมีโลโก้อีซูซุเป็นสีแดงนะคะพี่บีม
สวยๆแบบนี้เลยนะ คือลูกค้าเนี่ยออกรถคันนี้ไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะ
ใช
คือด้วยความที่ออปชั่นรถเป็นสีดำและล้อเป็นสีดำเงาคือเข้ากันมาก
่
คันนี้มาพร้อมยางอะไรน้องแนน
เป็นยาง Bridgestone
อ่ะ
ขนาด สิบแปด นิ้ว หน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ นะคะพี่บีม
โอ้โห หน้ายางนี่มาแน่นๆเลยเนาะ พร้อมออปชั่นยางที่คุณภาพมากๆนะคะ
ใช่
ถัดมาตรงนี้เรามาดูตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัวสัญลักษณ์ตัว X นะคะพรีเมียม่สำหรับตัวรุ่นนี้เท่านั้นนะพี่นะ
ใช
ถ้าเป็นรุ่นอื่นน่ะจะไม่มีสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้เนาะแน่เนาะ
ใช่
ก็คือเพิ่มความ luxury แล้วก็ตัวพรีเมียมถึงความสปอร์ตมากจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านนี้ข้างหลังแนนนำเสนอลูกค้าเลยตรงนี้
ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ roll bar มาพร้อมกับ liner ข้างในแล้ว ซึ่งมาจากโรงงานค่ะ
ใช่ โอ้โห คุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ลูกค้าดู ก็คือตรงนี้อย่างที่น้องแนนแจ้งไป คือ liner เนี่ยคือเป็นงาน built-in มาจากโรงงานแล้วนะคะพี่ๆ
ใช่
คือไม่ได้จะมาติดตั้งทีหลังเนาะ สำหรับตัว X Series เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าชอบ คือแต่งมาครบ มี roll bar
ก็คือออกรถก็คือสวยเลย
ใช่ คือไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วพี่ตัวสปอยเลอร์ด้านบนน้องแนนเขาทำเว้าด้วย
อ่าใช่ ใช
เห็น่ เห็นไหมคือแบบดูดีพรีเมียมจริงๆอ่าไฟเบรกดวงที่สามของเราเนาะ
มีเว้ามาให้ อ่า
ก็ ต้องบอกออปชั่นครบครันจริงๆ
ตรงนี้ก็จะมีกล้องหลังมาแล้วเนาะพี่บีม
โอ้โห อันนี้ก็คือมาพร้อมจอด้านหน้า เจ็ด นิ้วเลยใช่ไหมน้องแนน
ใช
คุ้มๆเลยเนาะ
่
แล้วตรงนู้นเห็นเป็นสีแดงคืออะไรเอ่ย
อ่ะในรุ่นอื่นเนาะเราอาจจะเห็นเป็นสีโครเมียมเนาะพี่บีม
จ้ะ ใช
อ่ะในส่วนของ
่
X Series มันก็จะเป็นสีแดง
อ่ะ เป็นสีแดงพรีเมียมจริงๆ แล้วดูสปอร์ตมากเลยนะ เพราะตัวอื่นที่แนนบอกว่ามันเป็นตัวโครเมียม
ใช่
มีรุ่นนี้รุ่นเดียวใช่ไหมที่เป็นสีแดง
ถูกต้องค่ะพี่บีม
โอ้โหเป็นไงล่ะคะลูกค้า คืออันเนี้ยพรีเมียมจริงๆ ถัดมาทางด้านนี้นะ บีมขอนำเสนอตรงนี้ ตรงนี้เขาจะบอกโลโก้ของตัวรถเลยว่าเป็น
อ่า
X Series นะพี่นะ คือออกแบบมาสวยจริงๆ สปอร์ตมาก ตรงกลาง น้องแนนพี่เห็นมีสติกเกอร์ด้วยข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีเหรอ
สติกเกอร์ตัวนี้เหมือนข้างหน้าเลย มันจะเป็นสีเทาแบบนี้
โอ้โห สวยๆเลยนะจริงๆแล้วคือมีทั้งหน้าทั้งหลังนะ
ใช่
เพราะบางแบรนด์เนี่ยจะมีแค่ข้างหน้าอย่างเดียว แต่ X Series เราคือมีข้างหลังให้ด้วย
ใช่พี่บีม
อ่า มีข้างหลังให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ คือออกรุ่นนี้ไปต้องบอกว่าจัดเต็ม
แทบจะไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยเนาะพี่บีม
ถูกต้อง
มันเสียงอะไรพี่บีม
อ่าตัวนี้นะคะจะมีกุญแจ keyless มาอยู่ที่ตัวรถแล้ว เสียงร้องนี้นะคะพี่ๆก็คือกุญแจของรถคันนี้จะอยู่ในรถอยู่นะคะเขาจะเป็น่การป้องกันเสียงเนี่ยแจ้งเตือนให้กับเรามาแบบนี้
ใช
ติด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 เพื่อเตือนสัญญาณนี้ให้กับเราน้องแนนคือลูกค้าซื้อรถรุ่นนี้หนึ่งเลยคือได้ความปลอดภัย
อ่า กุญแจ อ่า
อ่าสองคือมี security system แล้ว
โอเค
ครบครันมากๆนะ เดี๋ยวทีนี้น้องแนนพูดถึงข้างในแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
โอเคได้
ว่าข้างในคันนี้พรีเมียมแค่ไหนไปค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
โอเค เรามาถึงด้านในกันแล้วนะคะ สังเกตอย่างแรกเลยที่เข้ามาก็คือ หน้าคอนโซลตรงนี้จะเป็นด้ายสีแดงและ รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะพี่บีมที่มีสีแดงแบบนี้ และมีสัญลักษณ์ X Series แบบนี้
โอ้โห ต้องบอกว่าอันนี้คือคุ้มค่ามากๆนะ เพราะว่าตรงนี้เป็น piano black ใช่ไหมน้องแนน
ใช่ค่ะพี่บีม
โอ้โห สวยมากนะจริงๆเลยคือรุ่นนี้รุ่นเดียวนะที่เป็น X Series ลูกค้าต้องจับตาดูเลยนะคะสำหรับ D-Max รุ่นอื่นเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเกเนาะสำหรับรุ่นนี้เป็น
ใช่
piano black มาแล้วคุ้มจ่ริงๆนะ
เป็นใช
ทีนี้พี่อยากรู้มากเลยแนนว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเกียร์ออโต้อันนี้คือหก speed เหมือนกันหมดเลยไหม
หก speed เหมือนกันหมดเลยค่ะพี่บีม
โอ้โห ลูกค้าสามารถปรับ manual mode ได้ด้วย
ใช่ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่เบาะหนังกันพี่บีม
โอ้โหเบาะหนังเป็นยังไงน้องแนน
เบาะหนังตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังพรีเมียม
อืม
สีดำเดินได้ด้วยสีแดง ในส่วนของข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ X Series เพิ่มขึ้นมา
พนักพิงตรงนี้ใช่ไหมอื่อ
ใน ใช ค่ะในส่วนของรุ่นอื่นก็จะไม่มีเนาะพี่บีม
ใช่
ใช่
คือต้องบอกรุ่นนี้แล้วแผงด้านข้างที่เราดูเมื่อกี้คือสปอร์ตมาก
ใช่
ดูเข้ากระชับรูปเนี่ยน้องแนนลองดูนะ คือเขาจะเดินด้ายมาแบบเนี้ยให้กับเราเลย แล้วก็
ใช่
ดูตัวหนังอ่าตัวเบาะเนี่ยจะทำแบบกระชับเหมือนรถสปอร์ต พี่ดูนะคือสวยๆแบบนี้เลย น้องแนนแล้วพี่อยากรู้คือตรงเนี้ยของตัวเบาะอะเราสามารถปรับสูงต่ำสำหรับผู้นั่งโดยสารนั่งข้างได้ไหม
ค่ะ อ่าสำหรับผู้โดยสารด้านข้างนะคะพี่บีม
อ่ะ
จะปรับไม่ได้ อ่าจะปรับได้แค่เลื่อนหน้าเลื่อนเลื่อนหลัง
อืม จ้ะ
แล้วก็เอนได้แค่นั้นแต่ในส่วนของฝั่งของอ่าผู้ขับขี่นะคะสมมุติลูกค้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะอยากอยากปรับเบาะขึ้นสูงๆเออแบบว่าอยากขี่ X-Series แล้วดูเท่
โอเค อ่ะ อยากพี่อยากเป็นคนตัวเล็กอย่างเงี้ยพี่ก็นั่งปรับได้ไหม ใช่เพราะมันเท่จริง
ใช่เราสามารถปรับฝั่งคนขับได้
โอ้โห
อ่า
คือ ดีมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าคันนี้หล่อและเท่ แต่เราเป็นผู้หญิงเราก็อยากเท่ใช่ไหมน้องแนน
ใช
แต่เราตัวเล็ก
่
เราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เราก็เลยอยากแบบว่าเออ เห็นฝากระโปรงนิดนึงข้างหน้าจะชนแล้วหรือยังแบบนี้ใช่ไหม
ใช่สามารถปรับได้ในฝั่งของผู้ขับ
อื ม ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะ
ใช่
ทีนี้ตรงพวงมาลัยล่ะน้องแนนตรงเนี้ยมี option อะไรบ้าง เพราะพี่เห็นมีโลโก้สีแดงที่ตรงพวงมาลัยด้วยอ่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะพี่บีมฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม
อืม
multifunction นะคะเพื่อควบคุมหน้าจอเจ็ดนิ้วตรงนี้ที่เราบอกไปตอนแรก
อื มก็คือ
ใช่สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงได้หรือว่าเลื่อนแบบเวลาฟังวิทยุอยู่เลื่อนช่องเลื่อนอย่างนี้ได้เลย
ปิดเสียงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ปิดเสียงได้ด้วยค่ะ
ดีมากๆเลยเนาะอย่างเช่นเราจะรับสายโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมเราอยากจะปิดตัวมัลติมีเดียก็ทำได้เนาะ
ใช่
อ่ามีเห็นแอบเห็น Siri อยู่ตรงกลางด้วยรับสายวางสายใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะพี่บีม
คือ option นี้น่าสนใจจริงๆ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคืออันเนี้ยพี่เคยใช้นะแนนคืออันเนี้ยระบบตัว Cruise Control เนี่ยมีมาให้แล้วด้วยต้องบอกว่าส่วนตัวบีมนะคะขับรถไปส่งต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อย
อ่า
ทีนี้ได้ใช้ระบบนี้น้องแนนคือดีมากๆเลยเพราะว่า ต้องพูดตรงๆว่าเราเอารถลูกค้าไปเนาะเราก็ควบคุมความเร็วอย่างเช่น
อ่า
ต่างจังหวัดอะ
จ้ะ
พี่ขับร้อยหนึ่ง
อืม
เนาะเราก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยให้ระยะทางที่เราจะวิ่งหรือว่าเราเหยียบคันเร่งอะอยู่ที่หนึ่งร้อยได้สำหรับพี่ๆที่ขับรถต่างจังหวัดบ่อยหรือว่าอยากจะควบคุมในส่วนของการขับขี่จะได้ไม่โดนพี่ตำรวจ
ใช่พี่บีม
เวลายิงเนี่ย
ถูกต้องเลย
เวลาโดนยิงนะพี่นะห้าร้อยถึงหนึ่งพันเลยนะเอาไว้เติมน้ำมันดีกว่า
<laughs> ปุ่มตรงนี้นะคะพี่บีมเป็นปุ่ม Push Start อ่ะ
จ้ะ
ลดออปชั่นเต็มๆแบบนี้ในราคาเท่านี้
ราคาเท่าไหร่นะ
เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
โอ้โหคุ้มค่าแบบสุดๆเกียร์ออโต้
ใช่ เรียกได้ว่าสะดวก
เออ
ในการใช้งานมากๆ
ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ใช่
เอาไปขับหล่อๆเอาไปขับสวยๆได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะพี่บีม
เนาะ ขับนี่เด่นๆเลยนะเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดแต่งที่ built-in มา
ใช่
แล้วเราดูแลรักษาเราดูแลให้ลูกค้าเต็มที่สำหรับตัวชุดสเกิร์ตหรือว่า roll bar ต่างๆโอ้ยน้องแนนรถคันนี้แบบคือมีแอร์หลังไหมอะคือพี่ร้อนมากๆเลยตอนเนี้ย
อ่ะ
เออ
มันก็คงปกติเนาะพี่บีมเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถเนาะ
<laughs> ขอโทษค่ะแต่ว่าคันนี้มีแอร์หลังไหมถามก่อน
อ่า ใช่ มีค่ะพี่บีม
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โห อยู่ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเรามาดูแอร์หลังข้างหลังกันค่ะ
โอเคโอ้ยคุณพี่คือแอร์หลังอะอยู่ตรงด้านนี้ หนูก็ไม่ได้ทันมอง ดูซิคือแอร์หลังตรงเนี้ยสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ
ใช
อย่างเช่นแบบน้องแนนคือพี่อาจจะอยู่ข้างหลังพี่อาจจะหนาวใช่ไหม
่
ตรงเนี้ยพี่ก็สามารถปรับได้
อืม
ปรับทิศทางตรงนี้ได้ด้วยดูสิ
ใช่ค่ะพี่บีม
คือแบบดีมากๆนะ แถมนะพี่ชอบสุดๆ คือมีตัวชาร์จแบตให้พี่แล้ว
ถูกต้องพี่บีม
แต่ว่าตรงนี้นะพี่นะ ตรงนี้จะเป็นสายเสียบแบบ ยู เอส บี อยู่ใช่ไหม
ใช่ อ่า
ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของสัมภาระนิดหน่อย
นิดนึง
ซ่อนตังค์ได้
โอเค ตามนั้น
<laughs> เนาะแต่ซ่อนได้ไม่เยอะนะ หนูบอกก่อนนะ ด้านหลังสำหรับตรงนี้นะคะ
โอเค
ก็จะเป็นที่แขวนสัมภาระนะคะ
อ่า ถูกต้องค่ะพี่บีม
สามารถรับน้ำหนักได้ สี่กิโลเลยนะพี่ จุกๆไปเลยนะ สี่กิโล สี่กิโลนี่ได้ส้มหลายลูกมากเลยนะ ก็เอาไว้
ทำไมต้องส้ม
อยากกินอ่ะ <laughs> อยากกินอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชั่น อีซูซุ นะคะพี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวหน้ารถกันค่ะ
อ่า
ไปค่ะ
ค่ะ
น้องแนนคือพี่ถามหน่อย คือพี่สงสัยมากเลยว่าตรงเนี้ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ยพี่พี่เคยเห็นไม่ใช่แบบนี้นี่
จ้ะ อ่า เขาเรียกว่าที่ปัดน้ำฝน built-in เนาะพี่บีม
จ้ะ
น้ำมาจากข้างในกระบอกนี้แล้ว อ่าปกติอ่ะเราจะเอาน้ำมาจากในห้องเครื่องเนาะพี่บีม
อ๋อก็คือ อืม ใช่
แต่ในรุ่นนี้ที่ปัดน้ำฝนอยู่ในกระบอกนี้แล้วจ้า
โอ้โห คือพรีเมียมและสปอร์ตจริงๆ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวเจ้า X-Series ค่ะเล็กต้องแรกหัวล้ออ่ะ คืออะไรหนูงงมากเลยนะ คือจริงๆอ่ะปลดล็อกแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเราอะดีดเกิน เพราะว่าอันเนี้ยเป็นคลิปแรกของเรานะคะ
ใช่
ที่เรามา
ใช่
collab กันเนาะ
ใช่ค่ะพี่บีม
ก็อย่างที่บีมบอกไปว่าเราอ่ะจะฝากในส่วนของทีมงานหนึ่งในอิทอีซูซุของเรานะคะ
ใช่
น้องสู้ชีวิตมากบอกเลยตอนนี้คือเหงื่อแตกไปหมดแล้วนะ
ใช่ ร้อนมากเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถ
เราไม่ได้เปิดแอร์ เราไม่ได้สตาร์ทรถ ขอโทษค่ะ แล้วก็ยังไงบีมขออย่างนี้พี่สำหรับตัวนี้ราคาเท่าไหร่น้องแนน
เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทในสีอะไรพี่บีม
โอเค สีดำจ้ะ
โอเค
แต่ถ้าสีขาวมุก
เพิ่มอีก เจ็ดพัน
เจ็ด
บาท
โอเค ก็ยังไงเราขอฝากตัว X-Series คันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชั่นคันนี้นะ ตัวรถนะคะต้องพูดว่าพรีเมียมจริงๆ แล้วก็สปอร์ตมากๆ
ใช่
ขับได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็
และผู้ชาย
อ่าผู้หญิงก็ขับแบบหล่อๆ เท่ๆ ได้เหมือนกันนะคะพี่
ใช่เลยค่ะพี่บีม
โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ขออนุญาตฝากช่องน้องแนนไว้นิดนึง น้องแนนชื่อว่า
แนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ
โอ้โห ชื่อเป็นงานวัดเลย ชื่อช่อง
<laughs> ยาวไปเหรอ โอเค
<laughs> ชื่อช่องน้องนี่คือถ้าแนนแบบลูกนิมิตนี่คือเลยไปเลยนะ คือไม่ไม่ได้เข้าวัดแล้วนะพี่ต้องสองเมตรกว่า โอเคเนาะ
เราก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้พี่ขอฝากเบอร์ติดต่อน้องไว้นิดนึง
ได้เลยค่ะ โทรหาแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าสี่เจ็ดหกหกหก ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงขอฝากน้องใหม่ของเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้น้องพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านจริงๆ ขายหมดเลย ขายหมดเลยทุกรุ่น
ใช่
ทั้งกระบะมิวเอ็ก
และมิวเอ็กใช่
แม้กระทั่งตัวสปาร์คน้องก็ดูแลให้หมดนะคะพี่
ใช่เลยค่ะพี่บี
พร้อมขายมาก
พร้อม พร้อมมากจองเลย
<laughs> โอเค จองเลยเนาะโทรมาแล้วจองเลย
<laughs>
เนาะเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วแนนเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเรากัน
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ